สวัสดีค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้เอ่อก็ร้อนแรงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะหลังการถ่ายทอดสดเกือบ สาม ชั่วโมงของสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา
ใช่ค่ะ เต็มไปด้วยวาทะที่ค่อนข้างเผ็ดร้อน พุ่งเป้ามาที่ผู้นำไทยเราเลยทั้งนายกแพทองธารแล้วก็อดีตนายกทักษิณด้วย
เป็นเรื่องที่น่าจับตามากนะครับ จากที่เคยดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวเอ่อค่อนข้างดี กลับกลายเป็นการเผชิญหน้าผ่านสื่อแบบดุเดือด
คำถามสำคัญเลยก็คือ อะไรอยู่เบื้องหลังท่าทีที่เปลี่ยนไปขนาดนี้กันแน่คะ
อืม นั่นสิครับ
วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูนะคะ ทั้งรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี เรื่องอาชญากรรมไซเบอร์
ครับ
บทวิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนต่าง ๆ แล้วก็ความเห็นจากคนที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ แรงจูงใจกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรกันแน่
ดีเลยครับ เพราะข้อมูลที่เราจะคุยกันนี่มีทั้งภาพใหญ่ อย่างเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติที่ ยู เอ็น โอ ดี ซี เขาชี้เป้ามาที่กัมพูชาเลยว่าเป็นศูนย์กลางสำคัญ
ค่ะ
ไปจนถึงการวิเคราะห์ผลกระทบชายแดน แล้วก็มุมมองจากฝั่งไทยเราที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ตัววาทกรรมก่อนเลยนะคะ ในการแถลงเกือบ สาม ชั่วโมงนั้นนะคะ สมเด็จฮุนเซนโจมตีค่อนข้างหนักเลย
ครับ หนักมาก
มีทั้งเปรียบเทียบพลเอกประยุทธ์กับคุณทักษิณ กล่าวหานายกแพทองธารว่าทำลายความสัมพันธ์
อืม
แล้วก็ทวงบุญคุณที่คุณทักษิณเคยเอ่อหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่กัมพูชา
ใช่ครับครับ ประโยคนั้นก็พูดถึง
แล้วยังขู่ว่าจะเปิดโปงความลับอ้างว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าอีก
โห ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองด้วยนะ ยังหยิบเรื่องส่วนตัวมาโจมตี
ใช่ค่ะ อย่างเรื่องที่คุณทักษิณใส่อุปกรณ์พยุงคอตอนกลับบ้าน ก็บอกว่าเป็นการแสดง
ครับ แล้วก็เอ่อที่อ้างว่ากัมพูชามีศักยภาพทางทหาร ยิงอาวุธมาถึงกรุงเทพได้แต่ไม่ทำ
อันนี้ก็น่าคิดนะคะว่าการพูดแบบนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่
เป็นคำขู่ที่น่าสนใจนะครับ ยิ่งบวกกับภาพที่อดีตรัฐมนตรีกลาโหม เตียบัน กับอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยซอเคง ยืนประกบข้างๆ ตอนแถลงด้วย
ค่ะ เห็นภาพนั้นเหมือนกัน
มันยิ่งดูเหมือนเป็นการแสดงพลังส่งสัญญาณว่าเออพร้อมตอบโต้ทางทหาร ความมั่นคงนะ ซึ่งเอ่อนี่อาจจะไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่เป็นการแสดงท่าทีที่เขาคำนวณมาแล้ว
ถ้ามองว่าเป็นการแสดงพลัง แล้วอะไรคือแรงผลักดันจริง ๆ ล่ะคะ เป็นไปได้ไหมว่านี่คือความพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในบ้านตัวเอง
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เพราะมีรายงานจาก ยู เอ็น ดี โอ ซี ที่เพิ่งออกมาเลย ชี้ว่ากัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางใหญ่ของอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลกไปแล้ว
จริงเหรอคะ
ครับ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เครือข่ายตลาดมืดออนไลน์ผิดกฎหมายอย่างฮุยวันกรุ๊ปนี่ใหญ่มาก
โห
ซึ่งกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยสหรัฐเขาขึ้นบัญชีดำข้อหาฟอกเงินมหาศาลเลยนะ แถมยังมีการระบุความเชื่อมโยงไปถึงฮุนโต ซึ่งเป็นหลานชายของสมเด็จฮุนเซนด้วย
โอ้โห เชื่อมโยงถึงคนในตระกูลเลย
ใช่ครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้นก็ไปทางเดียวกัน คือการสร้างประเด็นขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน โดยใช้วาทกรรมชาตินิยมเนี่ย
ค่ะ อย่างกล่าวหาไทยรุกราน ไม่เคารพศาลโลกอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ อาจจะเป็นยุทธศาสตร์เพื่อกลบเกลื่อนแรงกดดันภายใน ทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซา อาชญากรรมไซเบอร์ที่กระทบภาพลักษณ์ประเทศรุนแรง แล้วก็ข้อกระหาคอร์รัปชัน
พูดง่ายๆก็คือใช้วาทะแรงๆเพื่อเบนความสนใจประชาชนออกจากปัญหาปากท้อง ปัญหาภายในประเทศ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างหนึ่ง
เรื่องเบี่ยงเบนประเด็นก็น่าสนใจนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็ดูเหมือนจะพุ่งเป้ามาที่ไทยเราโดยตรงเลย มีข้อมูลอะไรสนับสนุนมุมนี้บ้างไหมคะ
มีครับ มีข้อมูลชี้ชัดว่าการที่ไทยยกระดับความเข้มงวดชายแดนเนี่ย ถึงจะยังเปิดด่านอยู่ แต่ก็ส่งผลกระทบเศรษฐกิจชายแดนกัมพูชาไม่น้อยเลย
อ๋อ กระทบเศรษฐกิจเขา
ใช่ครับ โดยเฉพาะการประกาศนโยบายปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปราบธุรกิจสีเทาต่างๆ อย่างจริงจัง ซึ่งแหล่งข่าวบางส่วนวิเคราะห์ว่าเหมือนไปทุบหม้อข้าว
ทุบหม้อข้าว
ครับ ทุบหม้อข้าวกลุ่มผลประโยชน์ หรือผู้มีอิทธิพลบางกลุ่มในกัมพูชาที่เขาอาจจะเชื่อมโยงกับธุรกิจพวกนี้นะครับ
อืม ประกอบกับมุมมองที่ว่าสมเด็จฮุนเซนอาจจะรู้สึกเหมือน เอ่อ ถูกฝ่ายไทยหักหลัง หรือไม่ให้เกียรติ
ครับครับ ความสัมพันธ์เก่า
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงความสัมพันธ์ในอดีตกับคุณทักษิณที่เคยพลิกจากศัตรูตอนเผาสถานทูตปี สี่หก มาเป็นมิตรแล้วก็แน่นแฟ้นขึ้นช่วงที่คุณทักษิณลี้ภัย
ๆ ครับ ประวัติศาสตร์ยาวนาน
การกระทำของไทยตอนนี้อาจจะถูกมองว่าไม่นึกถึงตรงนั้นจนนำมาสู่การตอบโต้ที่รุนแรงแบบนี้หรือเปล่า
เป็นไปได้ครับ ทั้งหมดนี้เลยดูเหมือนเป็นการใช้สิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูล หรือ information warfare เป็นเครื่องมือสำคัญ
สังเกตจากการใช้คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นบทสนทนากับนายกแพทองธารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็การใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักเลยในการเผยแพร่ข้อมูลฝั่งตัวเอง สร้างเรื่องเล่าว่าไทยผิดสัญญาเป็นผู้รุกราน
แล้วที่น่ากังวลคือความพยายามแทรกแซงการเมืองภายในของไทยอย่างชัดเจนเลยนะคะ
อันนี้ชัดเจนมากครับ
อย่างการพูดถึงการเปลี่ยนตัวนายกไทยภายในสามเดือน การโจมตีนายกแพทองธารโดยตรง หรือขู่จะเปิดโปงข้อมูลลับ
ใช่ครับ หลายฝ่ายมองว่าจงใจสร้างความระแวง ความแตกแยกในไทยเอง ไม่ว่าจะเป็นระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ หรือในหมู่ประชาชนด้วยกัน
แล้วจังหวัดเวลาที่เลือกปล่อยข้อมูล หรือออกมาแถลง ก็ดูเหมือนจะเกิดช่วงที่การเมืองไทยกำลังเอ่อเปราะบางพอดี
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงมีม็อบ ช่วงปรับคอรมอหรือมีคดีสำคัญในศาลรัฐธรรมนูญ
ยิ่งตอกย้ำเรื่องความพยายามใช้ปัจจัยภายนอก มามีอิทธิพลต่อการเมืองภายในเรานะคะ
ชัดเจนครับ ท่ามกลางแรงกดดันนี้ ท่าทีของฝ่ายไทยก็ยังยืนยันแนวทางการทูตผ่านกลไก จี บี ซี ซึ่งเป็นเวทีหารือหลัก
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันกองทัพก็ส่งสัญญาณเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการระดับสูงหากจำเป็น
สรุปแล้วสถานการณ์นี้ดูซับซ้อนกว่าที่เห็นภายนอกจริง ๆ นะคะ วาทกรรมและการกระทำของกัมพูชา เหมือนจะมีแรงจูงใจหลายชั้น
ครับ ทั้งอาจจะกลบปัญหาในบ้านตัวเอง ตอบโต้ผลประโยชน์ที่เสียไปชายแดน แล้วก็เอ่อใช้สงครามข้อมูลสร้างความปั่นป่วนหวังผลทางการเมืองกับไทย
เป็นโจทย์ใหญ่ทิ้งท้ายให้เราคิดกันต่อนะคะว่า ในภาวะที่ละเอียดอ่อนเต็มไปด้วยกับดักข้อมูลแบบนี้ ประเทศไทยจะดำเนินนโยบายยังไง เพื่อรักษาผลประโยชน์ อธิปไตยโดยไม่ตกเป็นเหยื่อเกมความขัดแย้ง
ครับ และไม่ปล่อยให้ปัจจัยภายนอกมาสั่นคลอนการเมืองภายในได้
และคำถามสำคัญที่สุดคือ เราจะจัดการความขัดแย้งระดับผู้นำนี้ยังไง ไม่ให้มันลุกลามกลายเป็นความรู้สึกไม่ดี หรือความเกลียดชังระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะเรายังต้องเป็นเพื่อนบ้านกันไปอีกนาน